สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Racing Go นะครับสำหรับเกมตัวนี้แน่นอนนะครับเป็นเกมแข่งรถนั่นเองนะครับที่เปิดใหม่แต่ยังไม่ได้เปิดใน store ประเทศไทยนะครับการเล่นเหมือนคล้ายๆพวก Asphalt อะไรแบบนี้นะครับหมายถึงว่า รูปแบบเมนูต่างๆนะครับมาโอเคครับเดี๋ยวลองกด next ไปดู เนาะนี่ครับก็จะมี step การเลือกรถต่างๆนะครับคล้ายๆพวก Asphalt 9 เหมือนกันนะตรงนี้นะครับตัวเกมยังไม่เปิดใน store ประเทศไทยนะครับนะย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะ โอเค next กันไปเลยนี่ครับมันก็จะมีด่านต่างๆให้เราเล่นนะครับก็แล้วแต่ด่านนะครับว่าให้แข่งแบบไหนมี Racing Online ด้วยนะครับ โอเค Daily Event นะครับ ตั้งชื่อก่อนเลยนะเข้ามาก็ยังไม่ได้แข่งนะครับตั้งชื่อก่อน โอเค Day ที่1นะครับจัดไปนะครับอย่าให้เสียนะ นี่มาแล้วนะครับกราฟิกตัวเกมก็ไม่ได้แบบอลังการงานสร้างมากนักนะครับเพราะว่าเป็นเกมมือถือแบบสเปคก็ไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะการขับรถนะจริงๆมีการปรับมุมกล้องด้วยนะครับนะ สีแดงนะครับสีแดงแรงฤทธิ์นะ โอ้โห ยาวไปครับยาวไป โอ้โหแข่งกันแบบนี้เลยเหรอ คือรถกระแทกกันด้วยนะชนกันด้วยนะครับแล้วก็มีรถอื่นๆนะครับที่เป็นรถบอทอะไรแบบนี้นะครับวิ่งอยู่รอบๆถนนนะ โอ้โหนำเป็นทุ่งครับผมนำเป็นทุ่งนำเป็นทุ่งแข่งทางตรงนะอันเนี้ย โอเคโอ้โหนำแบบ ชนะใสๆครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับ43วินะ มีโฆษณาขึ้นนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ตกใจมาก <laughs> คือเล็กน้อยนะไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับเป็นเกมฟรีส่วนใหญ่ก็ทำรายได้จากโฆษณาแล้วก็การขายของในเกมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาแข่งอันนี้กันบ้างคือโหมดมีเยอะนะอันนี้จะเป็นรถที่เราเลือกนะครับ จัดไปครับเล่นตาม mission นะ mission ที่1 mission ที่2 mission ที่3นะครับรถสามารถอัปเกรดต่างๆได้นะครับมุมมองในรถเดี๋ยวเราปรับให้ดูนะครับเมื่อกี้ลืมนะครับตอนที่แข่งทางตรงนะผมลืมนะครับเป็นอีเวนต์เนาะ นี่ครับนะ เนี่ยตัวมุมมองนะครับสามารถปรับได้ขับในรถก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ผมชอบแบบนี้นะครับ โอ้โหโดนนำเป็นทุ่งเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแข่งแบบ ทางตรงนะครับนะออกตัวช้าขนาดนี้นะครับไม่ใช่ไปตามเขาทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ดูดิ จริงๆบนจอที่เห็นก็ กราฟิกก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนตัดวิดีโอไปแล้วครับกราฟิกมันจะ drop ลงสักแค่ไหนนะครับนะเทียบกับ ไม่ใช่สเปคเกมนะครับเทียบกับขนาดเกมนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ จะไปเทียบอีกเกมหนึ่งครับที่มันออกแนวคล้ายๆพวก Need for Speed อะไรแบบนั้นไอเกมนั้นนะกราฟิกดูดีจริงนะครับขนาดเล็กด้วย เนาะ จบแล้วก็ได้ของรางวัลตามที่ทุกท่านเห็นนะครับมีการอัพเลเวลอะไรแบบนี้ด้วยนะครับนะ next ต่อครับ คือโหมดการเล่นมันมีเยอะนะ เดี๋ยวลองดูพวก online racing นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราปรับในส่วนของระบบการอัปเกรดต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ นะ เดี๋ยวเราออกตรงนี้ออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ มีโหมดออนไลน์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดู โอเค สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ก็คือนี่ครับ แชร์ในส่วนของตัว ใช้ในส่วนของ Facebook Login นะครับ แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ เอ้ย ตรงนี้ก็โอเคอยู่นะ ระบบออนไลน์แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบออนไลน์แบบ เล่นกับผู้เล่นอื่นนะครับ โอเค ไม่รู้ว่ามันวัดแค่คะแนนหรือเปล่านะครับ easy แล้วกัน play โห ต้องใช้เงินในการเล่นด้วยเหรอ <laughs> โหดร้ายมากเลยนะ ผมมีแคสไม่พอเราไม่สามารถเล่นได้นะครับนะ แต่รู้ว่ามันสามารถเล่นกับเพื่อนได้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอลองใหม่นะครับ ขอลองใหม่ ขอลองใหม่ เข้ามาแล้วแบบตกใจเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของบทตัวนี้นะ <laughs> skip คือมันจะเหมือนเกมนึงนะครับโหมดนี้ที่ผมเคยบอกครับ ตอนที่เราออกตัว นะครับ รอเข้าเกียร์นะ นี่ครับนำเป็นทุ่งครับนำเป็นทุ่งครับ เอาแล้วเอาแล้วนำเป็นทุ่งครับ โอ้โห ชนะแบบใสๆนะ คือโหมดการเล่นมันรวมหลายๆเกมเข้าด้วยกันเลยนะท่านผู้ชม โอเคครับลูน่าขึ้นมาทำ พระแสงเลเซอร์อะไรนะครับ <laughs> อันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ โหมดที่แข่งทางตรงแบบรถข้างๆนะ เดี๋ยวมาดูอันนี้บ้างดีกว่านะครับ นะดูโหมดนี้เนาะ mission ที่1เฮ้ย เหมือนเล่นไปแล้วนี่ ใช่ไหม เราเล่น Daily Event ไปแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทีเนี้ยเรามาดูในส่วนของการอัปเกรดรถนะครับ ตอนที่เราจะเข้าไปแข่งอะครับ มันจะมีให้เราอัพในส่วนของตัวรถด้วยนะครับ อัปเกรดนะ เนี่ยเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ มีระบบการอัปเกรดมากมาย เดี๋ยวโอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปดูระบบการอัปเกรดของตัวเกมกันดีกว่านะครับ อัปเกรดรถต่างๆนะ คือเกมนี้เป็นเกมแข่งรถก็กราฟิกก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้ดีเลิศอะไรขนาดนั้นนะครับ มาดูที่รถนะครับ รถเรานะ สามารถทำการอัปเกรดได้นั่นเองนะครับ นี่ จริงๆมันก็สวยอยู่นะ เปิดประตูได้ด้วยนะ เฮ้ยเขาทำแบบน่าสนใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบการอัปเกรดนะครับ มันจะมีปุ่มขึ้นมานะ เรากดขึ้นมานะครับ ก็จะมีการอัปเกรดพวกเครื่อง พวกเบรก พวกล้อ พวกอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถกดเลือกได้นะครับ แล้วก็มันจะมีสีเขียวๆครับ บอกว่าจะเพิ่มอะไร เช่นอันนี้เพิ่ม speed นะครับ เพิ่มเบรก เนี่ย top speed นะครับ เห็นปะ คือเอาง่ายๆอ่ะ มีตังค์เท่าไหร่ก็อัพไปให้หมดเลยนะครับ อัพแค่อันเดียวก็หมดแล้วตังค์ <laughs> ส่วนของแต่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้าง เดี๋ยว เอากัน นี่ครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นการ paint สี สีคงสีเขียวอะไรเนี่ย โหตังไม่มีเลย ปรับพวกล้อได้ คือปรับได้นิดหน่อยจริงๆนะครับ มันไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้เยอะมากนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็บอกกันตรงๆนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอัปเกรดมากกว่า เดี๋ยวเข้ามากันนี่ครับ เดี๋ยวด้านขวาตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย อ๋อ เป็นรถคันถัดไปเฉยๆนะครับ จริงๆก็มีรถคันอื่นๆนะครับ ใครที่แบบ ชื่นชอบรถเป็นชีวิตจิตใจนะครับ รถในเกมนี้ก็มีรถหรูๆค่อนข้างแบบเยอะนะครับ บางคันแม่งขายด้วยเงินจริงอะ่ะ เนี่ย 298 บาทอะ่ะ เฮ้ย แต่เกมไม่เปิด store ไทยจริงเดแต่พี่ขายเป็นเงินบาทแล้วเหรอ <laughs> โหดไปปะ บางคันแม่งโคตรแพงอะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่าง gameplay คร่าวๆนะครับ ถ้าใครสนใจตัวเกมก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Daily จะเป็นกล่องตรงนี้อย่าลืมมารับนะครับ ถ้าเราเข้ามาเล่นในช่วงแรกๆนะครับ ก็อย่าลืมรับของต่างๆนะครับ ตัวโหมดการเล่นของเกมนี้มีค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็มีให้เราเล่นแบบค่อนข้างเยอะนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ